สวัสดียามเช้าๆครับพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่าน นี่ก็ออกหมายเช่นเคยครับผม หมายคลองธรรมชาติครับ ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงครับหมายสองยังเงียบอยู่เลยครับผม วันนี้มาสองท่านครับผมสองเซียนเซียนศักดิ์ครับ มาลุ้นด้วยกันนะนะว่าจะหมานไหมวันนี้ ติดตามกันดูยาวๆครับผม น้ำขึ้นเยอะครับวันนี้ หลังจากที่พายุ เข้า สามสี่ วัน น้ำก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้ว <coughs> เห็นเขาได้ปลาใหญ่กันครับ มาลุ้นมาดูกัน ว่าจะมีปลาใหญ่ให้เราวัดไหมวันนี้ อากาศดีครับผมยามเช้าๆ เสียงนกร้องเจียวจ้าวเลย วันนี้มาอยู่ใต้ฝายครับผม คลองนี้ก็จะเป็นคลองนางเลงครับเรียกคลองนางเลง ก็จะมีพี่ๆนานานักตกปลาก็อยู่นู่นครับอยู่ หน้าฝาย ผักตบก็เยอะครับ ลอยมาเรื่อยๆ มาลุ้นครับ จะหมานไหมวันนี้ ปลาเข่าหรือเปล่า
บ่ ติดปานใดก็ติดเลย เป็นจั่งซี้เลย
<laughs> เป็นใหม่ไหมหมกใหม่กับค่ายอะไร
แม่ขึ้นมาปีใหม่
จะได้ครับวันนี้ คือว่า
จักย้านแห้วอยู่ดอกครับ
<laughs> ติดตามดูครับตอนนะ โอเคครับ โอ้มาแล้วครับมันหมาครับผม กระมังไซส์สวยเลย มาแล้วแต้มแรกเช้านี้ โอเคนะนะติดตามดูกันยาวๆครับผม มาแล้วครับนะนะ กำลังแต้มสองครับผมสวยๆ ใสสวยครับผม เริ่มทำงานแล้วครับ มาเรื่อยๆมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีปลาใหญ่วัดไหมวันนี้ ตามดูนะนะ มาแล้วครับนะนะ เป็นงานน่านเขาที่
น้ำมันลงไม่ขึ้น
ก็มาเรื่อยๆครับนะนะ มันๆครับผม ครับมาอีกแล้วครับนะนะ ปลาอะไร
อยู่ห่างกันไม่ติดกัน รถที่ตี สายมันกันคนละข้าง
แล้ว
ของกันใหม่โอ้
กระมังครับผมสวยๆครับผม เสียดสักครับผม มาเรื่อยๆครับนะนะ ปลากำลังเริ่มเข้าครับ สายๆตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับ
เขาดีถ้าเราจำ แต่หาของเขา ต่างเห็นแน่นอนอยู่แล้ว ผ่านตะบานนะ
<laughs> โอเคครับนะนะ มาเรื่อยครับติดตามชมกันยาวๆครับผม มาครับผมเสียนศักดิ์ทำงานอีกแล้ว
อีหยัง
ออกลั่นคันพุ่งครับ
โอ้พันกันอีกเลย
มาครับผมโอ้กำมังครับผม
ของกันอย่างไรว่ามันหนักเอ้า
อืม
ว่ามันก็ไหลมาของกันอีกวะ
ใสสวยครับผมกำมัง เสียนศักดิ์จัดต่อเนื่องนะครับ
เดี๋ยวยาวไป
จัดยาวๆเลย
จากตีสามตีสี่นั่งง้อย
<laughs> ชมกันยาวๆผม สภาพหมายสวยครับ น้ำไหลเอื่อย
เหยื่อยังไม่ทันแตกตัวเลย
ๆ <laughs> ตีไม่ถึงสิบนาทีเลยอย่างนี้
สิบวิ
สิบวิ
น้ำมันแห้งขึ้นบ่วะคือน้ำลงวะ คือไหลแห้งขึ้นแห้งขึ้น
ไปแล้วครับผมนั่นนะ เสียนศักดิ์ทำงานอีกแล้ว
เอ้า
นะครับผม เห็นไหมนั่นนะย้อนแสงนะครับ ใสสวยครับผม เสียนศักดิ์ครับผม แต้มสวยๆ กำลังใสสวยครับ แจ๋วงานนี้ โอเคครับผม อยู่ เปล่าครับผมนะ มาอีกแล้วครับผม
อยู่ไหม
จัดกันยาวๆครับผม
มือเบาแท้ อยู่
ปลากระมังครับใสสวยครับนะนะ สุดยอดครับผมเซียนศักดิ์ เดี๋ยวก็ดีจริงๆ ตอนนี้ก็เกือบสิบเอ็ดโมงครับนะนะ ก็มาเรื่อยๆครับ มันๆครับผม นี่ครับผมดูผลงานครับ ยอดครับผม เหยื่อเซียนศักดิ์ครับผม เด็ดจริงๆ ไปเรื่อยๆครับ มาอีกแล้วครับนะนะ ปั้นเหยื่อยังไม่เสร็จเลยครับคันนี้ คันใหม่มาอีกแล้วครับผม หมานจริงๆ ลุ้นด้วยกันครับปลาอะไร ดูคันครับผมดูคัน action ครับผม
ขอบคุณมากนะ
มาแล้วครับผมโอ้ ติดปลาสองเลย <laughs> อ่ากำลังสวยๆครับผม สุดยอดครับผมเซียนศักดิ์ สุดยอดจริงๆมันหมานครับนั่นนะ เรื่อยๆครับผม
ดึงมาแต่ทางพังเบิด ใช่ครับ
เป็นหน้าผาลงเลยครับทางชัน ต้องใช้เชือกหย่อนลงไป โอเคครับผม เอาคำนั้นนะ
ว่างเปล่า
ฮะ
ว่างเปล่า
เปล่า
ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่
มาแล้วครับผม กลับมาอีกแล้วครับผมแล้วนะ โอ้โห ใสสวยครับผม สุดยอดจริงๆมันมานะผม แหลมแหลม ไม่เหงามือครับ เรื่อยๆ ถือว่าโอเคอยู่ครับไม้นี้ ถ้ากระชังจะพัง
ดึงขึ้นดึงลงติดกับดินนี่แหละ
โอเคครับผม ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ ก้อนเมฆเบลอเลย
มันหวดลงไปเลยสิโซโดดลงไปเอาดอก ปลากินปลา
อ๋อครับผมลาหน้ามาอีกแล้วครับผมโอ้ทำงานอีกแล้วครับเบ็ดเรา
ใส่เลยนะครับ
มาลุ้นด้วยกันครับ ปลากระมังครับนะนะ งาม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  สุดยอด แดดร้อนครับผมวันนี้ แดดแรงมากๆเลย
ตัวขาวดำหมด
แต่ก็ต้องสู้ครับ ปลากำลังเข้าครับผม
ตัวขาวดำหมดมัน พังเบิด
พังมืด
อุปสรรคหลายอย่างเนาะ
โอเคครับผม
สวยงาม
วาดวิดวาด
เหยื่อยังไม่แตกเลยครับท่าน
เหยื่อยังไม่แตกเลยครับผม <laughs> มันหมานครับนะ เสียศักดิ์ก็เอาครับผม มาแล้วครับผมเซียนศักดิ์ ยอดครับผมสุดยอดจริงๆมันหมานครับผม หมันมือครับนะนะวันนี้มาเรื่อยๆครับผม สุดยอดครับผมหมายนี้ ไม่ว่างมือเลยครับช่วงนี้
ตอนนี้ ไม่เหลือ
มันหมานครับผม แต่ปลาใหญ่ยังไม่เข้าครับต้องรอดูก่อน เผื่อจะมีตัวให้วัดครับผมวันนี้ โอเคครับผม ยังกำลังเดินกลับเลยครับมาเยอะเสียนศักดิ์ มันครับผมมันครับผมวันนี้ ต่อเนื่องเลยครับ น่าจะเป็นปลากระมังเบาอย่างเงี้ย กระมังจริงด้วยครับผม มาแล้วไซส์สวยครับผมไซส์นี้โอ้โหสุดยอดครับผม สุดยอดครับ เซียนศักดิ์ เหยื่อเทพ ไซส์งามครับนะไซส์งาม ยอดเลย มันมัน โอเคครับเรื่อยครับผม นานะมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับผมนานะ ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยครับผมเอาอีกแล้ว น้ำกระจายเลยครับผม ปลากระมังอีกแล้ว สุดยอดครับผมวันนี้เซียนศักดิ์ ทำงานไม่หยุดเลยครับ เจ๋วเลย สุดยอดจริงๆ เรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครับ
บาย
ครึ่งวันแล้วครับ ก็มาเรื่อยๆครับไม่ขาดสาย ไม่รู้ว่าช่างจะแตกเปล่าครับวันนี้ <laughs> เละหมดแล้วช่าง โอเคครับผมหมาน มาอีกแล้วครับนานาเซียนศักดิ์อีกแล้วเซียนศักดิ์คนเดิมครับผม อ่า น้ำกระจายครับ กระปังครับผมไซส์สวยไซส์ทอดกรอบเลยครับไซส์นี้ มันๆครับผม ก็ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับตอนนะ ก็มาเรื่อยๆครับผม โอเคครับ มาอีกแล้วครับผมนั่นนะ จากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งครับผม มาแล้วกำลังไซส์สวยๆครับ อ๋อเสียศักดิ์ครับผมมันๆ
แล้ว
แก้ว ก็ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างครับนะนะ ดิกขึ้นฟ้าขึ้นฝนครับผม มืดฝนก็มาแล้ว
จินดามานี่เป็น
<laughs>
จินดามานี่เก็บได้
โอเคครับผมติดตามดูกันยาวๆครับ เป็นไงคลิปนี้ จะได้วัดตัวใหญ่ไหมครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับผมโอเคครับ มาแล้วครับนะนะ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับผม เล่นต่อเนื่องนะครับเซียนศักดิ์ครับผม วันนี้ดีจริงๆเหยื่อเขา สุดยอดเลย มาแล้วครับ
มา
เป็นปลากระมังครับผมปลากระมังจริงๆด้วยโอ้ ใสกำลังสวยครับผม สวยสวย พันกันมาอีก
แล้ว
ยาวไปยาวไปครับผม ฝนก็จะมานะนะ ขึมมาเลยครับ โอเคครับผม นะนะเอาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วเสียบสักทำงานอีกแล้ว ลอกลั่นคันกระตุกเลยครับผม มาแล้วมาแล้วโอ้โห ปลากระมังครับผมใสสวยอีกแล้ว ใสสวยครับผม แจ๋วเลย มันทุกชั่วโมงทุกช็อตเลยครับ เก็บแต้มอย่างเดียวเลยเซียนศักดิ์คนนี้ สุดยอดจริงๆเหยื่อเหยื่อเทพครับผมวันนี้ โอเคครับตรงนั้นตามดูกันยาวครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ กระสังแทบแตกแล้วครับนะนะ <laughs> ปลาเริ่มน็อกน้ำ ร้อนจัดครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆวันนี้ นี่กระชังหนึ่งครับผม กระชัง เอาแล้วครับนั่นนะ รอมาตั้งนานครับผม ดูปลาอะไรครับ น่าจะเป็นปลากระมังครับผม อ๋อปลากระมังนี่ด้วยครับผมใสสวยเลย สุดยอดครับผมเจ้า หมานๆครับ ตอนนี้ก็สี่โมงครับนะนะสี่โมงกว่าแล้วเริ่มค่ำแล้ว ไซโบยังไม่มานะครับผม นี่กับปลามังครับผมเข้าวันนี้ ปลากระมังล้วนๆเลยครับ หมายนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม มันหมานเข้าเรื่อยๆครับ กระสังแทบแตกครับตรงนี้ โอเคครับผมติดตามดูครับ เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆ โอเคครับนะนะค่ำแล้วจะได้กลับกันแล้วครับผม มาดูผลงานกันครับสอง กระชังจะเป็นไง ไปดูกระชังแรกครับผม โอ้ มานอยู่ ใครแน่อยู่ อ่าไปดูกระชังสองครับผม ไง กระชังนี้น่าจะหมานกว่าเพื่อนครับผม ใส่โบโบเลย ทางลงลำบากครับ ดูครับนั่นนะ โอ้ กระจายครับผมกระจาย สุดยอดครับสุดยอดทริปนี้มันมานะผม ยอดจริงๆ
ผมเหมือนกัน
ฮะ
คนลงมีดหรอก
มาสร้างไปน้ำบ่
อืมตำรวจ
โอเคครับผมโอ้หนักหนัก
ลงน้ำเด้อ
หนักครับหนักหนัก
ขอบคุณครับ
นะนะค่ำแล้วครับผมตอนนี้ก็
เม็ดปอด
เกือบห้าโมงเย็นแล้วครับฝนก็ลงเม็ดครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปต้องกันคลิปเลย
ทริปหน้าจะไปที่ไหนติดตามกันชมกันใหม่ครับนะนะทริปนี้ก็ขอ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ อาจารย์โชว์เนี่ย โชว์เนี่ย หนึ่งสองสาม